ธีการถ่าย Timelapse ไม่ยากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเรื่อง Timelapse Video และ Timelapse Photo GoPro 7 Black เรามาดูการ setting ค่า แล้วก็ไปดูภาพวิดีโอตัวอย่างว่าเป็นแบบไหน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปเลยครับ นี่นะครับเราจะมาดูการตั้งค่าของตัว GoPro 7 ก่อน เราก็กดปุ่มด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนโหมดนะครับไปที่ Timelapse Video แล้วก็มันจะมีปุ่มด้านข้างเล็กๆ ตรงซ้ายมือของหน้าจอนะครับ ให้เรากดเข้าไป อันนี้เป็นการเลือกถ่ายโหมด Timelapse ของตัว GoPro 7 ก็จะมี TimeWARP Video นะครับ แล้วก็มี Timelapse Video Timelapse Photo แล้วก็ Night Lapse Photo นะครับเขาจะมีมาให้ 4 ฟังก์ชันตัวนี้ แต่ส่วนมากที่คนนิยมใช้กันมากนะครับ ก็จะเป็น TimeWarp ครับ ซึ่งเราสามารถถ่าย Timelapse พร้อมกับเดินเคลื่อนที่ไปด้วยได้ ก็พอเราตั้งโหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TimeWarp หรือ Timelapse ให้เรามากดตรงกลางตรงนี้ เพื่อที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น ความละเอียดของภาพแล้วก็อัตราส่วนภาพนะครับ ตัวนี้ก็จะตั้งได้ 4:3 ถ้าเกิดเราตั้งไปที่ 4:3 นะครับ เราก็จะได้ 2.7K กับ 1440 ความละเอียดของวิดีโอนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราตั้งไปที่ 16:9 เราสามารถถ่ายวิดีโอ TimeWarp แบบ 4K แล้วก็ Full HD ได้นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมุมภาพนะครับที่เราสามารถเลือก ตอนนี้ TimeWarp เราจะเลือกได้มุมภาพเดียวก็คือมุม wide ต่อไปครับเป็น speed นะครับของ GoPro จะเรียกว่า speed นะครับก็ได้ตั้งแต่ 2x 5x 10x 15x แล้วก็ 30x นะครับอันนี้ที่ตัว GoPro 7 สามารถทำได้ ถ้าเกิดเรายิ่งตั้งค่าตัวเลขเยอะๆนะครับ การเคลื่อนที่ของเราก็จะดูไวขึ้น Timelapse Video นะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วเราก็มาเซตค่าเหมือนเดิมครับ ก็คือความละเอียดนะครับ เหมือนกันเลย 16:9 ก็คือ 4K กับ 1080p นะครับ ส่วน 4:3 ก็จะเป็น 2.7K และ 1440 มุมภาพก็คือ wide แล้วก็ interval นะครับ interval ตัวนี้ก็คือถ่ายทุกกี่วินะครับก็จะมีให้เลือก 0.5s 1s 2s 5s 10s แล้วก็ 30s แล้วก็ 60s นะครับที่เขามีมาให้ ต่อไปก็จะเป็น Time Lapse Photo นะครับ Time Lapse Photo เราก็เลือกได้ครับ เหมือนกันคือ 0.5s 2s 5s 60s นะครับ เราสามารถเลือกได้ แล้วก็มุมภาพครับก็จะมี wide กับ Linear ตัวนี้จะเป็น Pro Tune นะครับ ก็คือเราสามารถกด on แล้วก็ ตั้งค่าของภาพนิ่งเราได้นะครับ Photo Timelapse เราสามารถตั้งค่า Speed Shutter แล้วก็ ISO ของช่วงณเวลานั้นได้ว่าถ่ายรูปออกมาแล้ว แต่ละรูปที่ได้ออกมาจะให้ Speed Shutter อยู่ค่าไหน แล้วก็เราสามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูคลิปวิดีโอของตัว GoPro 7 กันดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยนะครับ กับการตั้งค่าถ่ายโหมด Timelapse ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ เรามีคลิปใหม่ๆมาลงเกือบทุกวันเลยนะครับ ทั้งทาง YouTube และ Facebook ของทางร้านเทพแกดเจ็ตนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ